สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะพี่น้องค่ะคลิปวังหันที่พออีแมกะเห็นพ้องต้องต้องกันแบบ คือได้ยินเป็นเสียงเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปที่พี่ป๋อมแป๋มทำไปคลิปแรกในวันนี้นะคะ คือคลิปที่หลาร้องเพลงที่สนามฟุตบอลนะคะ ซึ่งคลิปนั้นนะคะไม่มี เอาง่ายๆคือเขาบ่ได้ mix แบบว่า ตัวใหญ่ แต่ว่าที่จริงแล้วมันกับบ่ได้เกี่ยวกันเนาะค่ะเพราะว่าการ mix เสียงคือทำให้เสียงมันชัดขึ้น กังวานขึ้น คมขึ้นคันแม่นเฮาร้องดี มันก็สิดีขึ้น แต่ว่าคันเฮาร้องบ่ดีมันก็สิเห็นได้ชัดจังซี่ไหมคะในการ mix เสียงเนาะคลิปนี้นะคะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพ่อโจได้โพสต์เฟซนะคะว่า ประกาศเรื่องลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเรื่องลำในตำนานเรื่องลำที่เป็นคู่ขวัญระหว่าง คุณแม่พรอภิรดีกับพี่วัดศิวดลนะคะผาแดงนางไอค่ะพี่น้องค่ะผาแดงนางไอในเวอร์ชั่นใหม่นะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะพ่อโจก็บอกว่า พระเอกสิเป็นผู้ใดเนาะ พระเอกสิเป็นผู้ใดเนาะนะคะพี่น้องค่ะสำหรับเรื่องผาแดงนางไอแต่ว่าอุ๋งอิงก็เลยเสนอนะคะ เสนอขึ้นมา เอฟ ซี สิคิดจังไหนนะคะ ไปชมคลิปนี้กันเลยกันค่ะไปเลยค่ะ
พ่อได้ยินข่าวว่าพ่อสิเปิดตัวพระเอกใหม่ติอิหยังลำอิหยังผาแดงอิหยัง
หือ เห็นพ่อพูดบ่
แม่นล่ะเห็นพ่อโพดนั่นล่ะ
เอ้า
เอาพ่อก็สิดับฝันพ่อเอกคักแถอุตส่าห์แล้วปีนี้เราเตรียมตัวสิขึ้นเวทีวงใหญ่แล้วสิเป็นพระเอกคัก
โอ้ย ผากเล่มเอ้ย โอ้ โอ้ย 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 ขย้อนแล้วแม่พ่อข่อยว่าข่อยเปิดตัวพระเอกพระเอกเราเงียบแล้วแม่
นั่งจึ้ง
เราเฮ็ดหน้าเศร้าเลยแม่
โอ้ยอุตส่าห์เราตัดสุดเพชรสีเหลืองไว้ไม่ได้ใส่ดอกปีนี้มึง
โอ้ย
สีอะไรครับ
ส่ง สีเหลือง
เอาจังซี่พระเอก พระเอกนี่คือเป็นผ้าแดงเนาะให้เขาเป็นผ้าแดงเขาเป็นผ้าดำก็ได้เพื่อน ที่ ผ้าแดงให้เพื่อนเป็นซะ
มีอยู่ผาดำ
มีท่าน
ครับ
เออ
มีอยู่ผาดำ ผาดำนั่งอั ผาดำนั่งอั
ผ้าแดงนั่นแล้วก็ถอดคาบไหม
ถอดกาบอ๋ออุ้ยอุ้ยเป็นผาแดงนั่งไงปะนี่
ถอดถอดคาบคล้ายๆงอปลาคล้ายๆเท่ากับกระดำ แมน
อ๋อ
แมน
คล้ายๆที่เซอร์เนาะ
ตาแล้ว แล้ววันนั้นเราไปเห็นรอมากไปเห็นหมดอะตาเราเกี่ยงปุยลุยอยู่
ถูก นั่นแล้ว
โอ้โหเห็นบ่พ่อเอก
บ่เป็นหยังดอกท่านบ่เป็นหยังดอก เออเขายังเป็นผ้าดำก็คือว่านั่นล่ะ
ค่ะพี่น้องคะจากคลิปที่จบลงไปนะคะพี่น้องคะอุงอิงกะเลนพระเอกซะแล้วนะคะ <laughs> สำหรับนะคะคลิปเปิดตัวพระเอกแล้วก็ พ่อ กระตัดอนาคตพระเอกคักนะคะสำหรับพ่อโจนะคะพ่อโจก็งงเด้ว่าเนาะลูกสาวสิว่าว่าหยังอะนะ อุงอิงเลยว่า พ่อเอกก็คือสิบ่ได้ใส่แล้วล่ะสูทเพชรสีเหลืองที่ตัดไว้นะคะ พ่อโจก็เลยอึ้งไปสักพักหนึ่งนะคะพี่น้องคะก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะสำหรับพ่อโจอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพ่อเอกตะกี้เนาะแรกๆอีพ่อเราก็บ่บ่ค่อยกล้าเว้านำหมู่ปานใดนะคะเราก็บ่ทันได้สู้กล้องซุมื้อนี้เด้ออีพ่อเลาบ่แม่นช่องเงียบแล้วเลาเว้าบรรยายเก่งพ่อเอกนะคะพ่อเอกนะคะดูแล take care เวลาทีมงานไปหาไปแวะไปหาสิแหมคะก็ไปเขาเรียกว่า take care ดีแม่หน่อยนะคะบ่ว่าสิเป็นครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนแม่ครัวป้าๆทุกคนนะคะที่มาต้อนรับนะคะบ่ว่าสิไปงานอ่าไปเล่นหรือว่าไปเหมือนไลฟ์สดอย่างงี้นะคะไปยังก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวก็ต้อนรับดีมากอาหารการอยู่การกินก็ดีมากๆนะคะบ่คิดว่าอีหล่าเพิ่นสิหยอกพ่อเพิ่นว่าพ่อตัดชุดสีเหลืองมาว่าซั่นพ่อโจเลยแบบเบิดคำสิเว้านะคะพ่อโจก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะเพิ่นเป็นผาแดงเราเป็นผาดำก็ได้ดอกเพื่อนว่าซั่นเป็นผาดำก็ได้ดอกเพื่อนว่าซั่นหลายผู้หลายคนก็ตะลึงกับคำถามนะคะพี่น้องคะพ่อนนท์ก็เฮ็ดหน้างงเดะพ่อนนท์ก็บ่รู้ว่าลูกสาวสิถามว่าจั่งใดนะคะพี่น้องคะเป็นครอบครัวค่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นลูกสาวเนาะเป็นลูกสาวพ่อโจสำหรับป๋อมแป๋มหรือว่าทีมงานทุกคนก็เหมือนเขาเรียกว่าลูกทีมแต่ว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือลูกสาวลูกสาวแบบป๋อมแป๋มไปเห็นคลิปหนึ่งที่ย่าสุภาพสัมภาษณ์เป็นคลิปที่ย่าสุภาพสัมภาษณ์เนาะที่ว่าน้องใส่เสื้อสีชมพูพ่อโจใส่เสื้อสีสีส้มโอรสหรือเปล่าแล้วพ่อแล้วย่าถามว่าเป็นพ่อกับลูกกันติบ่รู้ว่าชื่อคลิปคลิปนั้นชื่อว่าหยังแต่ว่าพี่ป๋อมแป๋มก็จื่อบ่ได้เนาะคุณย่าถามว่าเป็นพ่อกับลูกกันแล้วติคือว่ารับกันเป็นพ่อกับลูกว่าซั่นพ่อโจเลยว่าก็แล้วก็ได้รับกันแล้วสิเป็นจั่งใดสิไปสิมาก็ต้องเบิ่งแยงกันคือเก่านั่นแหล้วนี่คือตอนแรกๆนะคะที่พ่อรับน้องแล้วก็รับเป็นลูกบุญธรรมพี่น้องค่ะคนเฮานี่สายแนนบุญบ่ถึงกันก็เอาง่ายๆบ่ได้ร่วมกันเด้พี่น้องค่ะบางคนแบบว่ามันสิมี เอฟ ซี บางคนเนาะที่ว่าเพิ่นว่านู่นนี่นั่นแต่ที่จริงแล้วอุ๋งอิ๋งนี่เข้ามาป๋อมแป๋มไม่แน่ใจว่ากี่อาทิตย์ที่พ่อเซ็นรับเป็นลูกบุญธรรมเป็นบุตรบุญธรรมเนาะที่ว่าเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ประกาศออกโซเชียลนะคะพี่น้องค่ะน้องก็ทำหน้าที่น้องได้ดีทั้งเป็นบอสบอสน้อยเพราะว่าสิเป็นพี่พี่แดนเซอร์กะพี่พี่แดนเซอร์สิอยู่ก่อนพี่ป๋อมแป๋มเนาะพี่แอนพี่เบิร์ดพี่อะไรอย่างเงี้ยที่ป๋อมแป๋มสัมภาษณ์ว่าสิเป็นพี่ต่อก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบนางเป็นกันเองสำหรับอุ๋งอิ๋งเป็นกันเองมากนะคะทำบทบาทหน้าที่แบบเหมือนพ่อโจพ่อโจก็ไว้วางใจนางอะเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจนางในทุกๆเรื่องบ่แปลกใจที่เป็นหยังพี่ๆแดนหรือว่าทุกคนอยู่ในวงที่เป็นสมาชิกสาวน้อยที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าสิเป็นหลายๆแผนกสิเอิ้นน้องว่าบอสน้อยเพราะว่านางทำหน้าที่ได้ดีทำหน้าที่ได้ดีมากไม่มีขาดตกบกพร่องพี่ป๋อมแป๋มยังบ่เท่านางเดะมันก็เลยเทียบกันบ่ได้เดะพี่น้องค่ะนี่คือพ่อมั่นใจในตัวนางมากๆในการดูแลทุกๆอย่างแม้แต่พอเรื่องวงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะเหมือนพี่น้องก็สิเห็นว่าวงไหน ถ้าหัวหน้าวงบ่ไปมันก็สิมีแบบว่าปัญหานู่นนี่นั่น แต่สำหรับพ่อโจในช่วงหลังๆ ตอนทำคายอ้อพ่อก็คือปล่อยให้น้อง ปล่อยให้น้องดูแล ปล่อยให้น้องแบบว่า เอาง่ายๆคือน้องเอาอยู่พ่อใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเอาอยู่ พ่อมีภารกิจบ่แม่นว่าพ่อถิ้มวงนี่พ่อพ่อไม่เคยทิ้ง มีเวลามีโอกาสพ่อก็มาเบิ่งทั้งวงหนึ่งวงสอง แต่ว่าด้วยภารกิจนะคะ การถ่ายหนังนู่นนั่นรายละเอียดยิบย่อยมันเยอะ อีกอย่างหนึ่งแขกรับเชิญหรือว่าดาราร่วมแสดงเราที่เป็นตัวละครหลักๆ ก็มีแต่แบบรุ่นครูบาอาจารย์นี่พ่อก็ต้องไป take care take care ทุกๆท่านนะคะ พี่น้องคะกลายเป็นว่าน้องกะ เอาง่ายๆคือน้องกะเหมือนยืน ยืนหลักแทนพ่อในช่วงเวลานั้นนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ได้แซวกันเล่นว่า พ่อโจมารับเชิญอุ๋งอิ๋งพ่อโจพ่อโจมารับเชิญอุ๋งอิ๋งสิไหมคะมันมันก็เป็นเอาง่ายคำการันตีได้เลยว่า น้องอะศักยภาพน้อง ความรับผิดชอบน้องอะมันเกินมันมันหลายแฮงนะคะสำหรับเด็กอายุเท่านี้ พี่ปอมแปมก็ยอมรับยอมรับแฮยอมรับนางแต่ใดว่านางสปิริตสปิริตในการทำงานเลิศแล้วก็พ่อโจก็เป็นคนที่แบบว่าไม่พักผ่อนเลย พ่อโจเป็นคนที่บ่พักผ่อนเลยนะคะสำหรับการเหมือนการเหมาหนังพี่ปอมแปมก็บ่ได้บ่ได้ห่างบ่ได้มีบ่ได้รวยเด้ค่ะบ่ได้รวยบ่ได้บ่ได้แบบว่า เอาง่ายบางคนก็สิแนมว่าอุ๊ยนู่นนี่นั่น แต่ที่จริงแล้วมันเป็นการสนับสนุนองค์กร สนับสนุนแบบว่าเฮานั่นเฮาก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆฟันเฟืองเล็กๆในการขับเคลื่อนเนาะบ่ว่าวงจะทำอะไรเราก็ต้องแบบว่าบ่ให้ความร่วมมือด้านหนึ่งก็ต้องให้ความละร่วมร่วมมือด้านหนึ่ง การทำหนังจั่งซี้พ่อเลามีความฝันความตั้งใจ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นพ่อหรือว่าเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์พะนะเสี่ยนนท์พะนะพ่อนนท์แม่บีน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวก็ร่วมเป็นผู้สร้างนะคะ มันเหมือนการสนับสนุนองค์กรเรา อย่างน้อยเราบ่ได้มีกำลังหลายเราก็สนับสนุนในฟันเฟืองเล็กๆเราก็อยากแบบว่าถ้าองค์กรไปได้เราก็อยู่ได้ ถ้าองค์กรอยู่ได้สมาชิกในองค์กรก็อยู่ได้บัดนี้ มันก็มีหยังก่อคนเหมารอบเยอะแล้วนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบรอบแล้วนะคะพี่น้องค่ะเจ็ดสิบรอบนะคะไม่อยากให้พี่น้องพลาดชมนะคะ พี่ป๋อมแป๋มได้ยินบางคนเพิ่นไปเบิ่ง teaser บางช่วงบางตอนมาเหมือนพี่อุ้มอิ่มอย่างนี้ก็ได้ไปดู ไปดูเขาอย่างก่อ dialogue เรื่องมายาวกับพี่ป๋อมแป๋มอยู่ พี่ป๋อมแป๋มก็ได้เบิ่งใน teaser แต่ว่าพี่อุ้มอิ่มว่าสนุก แบบว่าเกินคาดมากๆ เกินคาดมากๆสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ชมค่ะพี่น้องคะไปชมกันที่โรงภาพยนตร์ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ แล้วก็รอบสื่อมวลชน สิบห้า กรกฎาคมแล้วก็วันเกิดใหญ่อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นพี่น้องคะอย่าลืมไปกำลังแรงใจกันนะคะ ไปค่ะ ไปแน่นอนค่ะ ไม่พลาดงานนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ